เงินในเกมซากุระนะคะ ในห้องของเรา 10,000 บาทค่ะ สถานที่ต่อไปค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะ ส่วนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราค่ะ เราจะมาตรงนี้นี่แหละจ้ะ นี่นะคะ ตรงนี้บ้านผู้ชายค่ะ เราจะเดินเข้าไปเลยนะคะ ในนี้มีเงินซ่อนอยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะ กระโดดขึ้นไปได้เลยค่ะ ได้ค่ะ ได้ทั้งหมด 2,000 บาทค่ะ แล้วก็จะออกไปเลยนะคะ ออกไปเลย ตอนนี้เรากำลังจะออกนะคะ ออกมาแล้วนะคะ รอบนี้เราจะออกแล้ว แต่ยังหาไม่เจอค่ะว่าทางออกอยู่ไหน นี่นะคะ สถานที่ต่อไปอยู่ใกล้ๆหลักใกล้ๆบ้านผู้ชายค่ะ อยู่แถวนี้เลยค่ะ กระโดดไม่ถึงค่ะ กระโดดไม่ถึง ขออนุญาตใช้เจ็ตแพ็กนะคะ แบบมันจะได้แบบเร็วนะคะ เราจะมาหาเงินในนี้ค่ะ ในนี้มีเงินซ่อนอยู่จริงๆนะคะ มันอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะ แต่ว่าเราแค่ยังหาไม่เจอนะ มันมีอยู่จริงๆที่นี่นะคะ ขออนุญาตใช้เจ็ตแพ็กดูรอบๆนะคะ เพราะว่ามันซ่อนตรงนี้จริงๆค่ะ หาอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อยังหาไม่ดี เงินนะซ่อนตรงนี้จริงๆค่ะ เราไม่เห็นเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ 2,000 บาทค่ะ ขออนุญาตบินข้ามกำแพงไปเลยนะคะ บินขึ้นเลยนะคะ จะได้เร็วค่ะ ก็ลงค่ะ ไปค่ะ ไปสถานที่ต่อไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ยานพาหนะคู่ใจของเราคือ ยานพาหนะของเราคือคันรถคันนี้นะคะ เราจะไปแล้วนะคะ ขึ้นเลยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยค่ะ แต่ก็เอารถยนต์ไปเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากเดินไป ที่นี่นะคะ สีแดงๆ ยูมาร์ทค่ะ ยูมาร์ทค่ะนะคะ ตรงนี้มีเงินซ่อนอยู่ด้านตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ 2,000 ค่ะ ไปหาที่ต่อไปกันเลยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ เป็นตรงนี้นะคะ แถวแถวนี้แหละค่ะ จะเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ที่นี่นะคะ นี่นะคะ ขับมาตรงนี้แหละค่ะ เราจะจอดรถแล้วนะ ที่ร้านกาแฟค่ะ ร้านกาแฟค่ะ ตรงนี้เองค่ะ กระโดดเลยนะคะ อยู่ที่นี่เองค่ะ อยู่ข้างหลัง เป็นสถานที่ที่อยู่ด้าน หลังตรงนี้นะคะ เราหาก่อนค่ะ ตรงนี้มีเงินนะคะ 1,000 บาทค่ะ มีอยู่ 1,000 นะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อ เราจอดรถไม่ค่อยตรงเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปแล้วนะคะ ขับรถไปทางนี้ดีกว่าค่ะ เรามาคนเดียวค่ะ วันนี้เราไม่ได้ทำละครสั้นนะคะ ค่ะ สถานที่ต่อไปอยู่แถวๆนี้ค่ะ โรงเรียนนั่นเองค่ะ เราขออนุญาตจอดรถตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะบินขึ้นไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะสอนนะคะ วิธีการ หาเงินนะคะ แต่ว่าต้องเอาไอเทมอย่างหนึ่งออกมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนนี้นะคะ จะเห็นว่าไม่มีเงินนะคะ แต่เราต้องเสกไอเทมค่ะ ไอเทมนะคะ เป็นแบบวิธีแบบขี้โกงนิดนึง กดไปที่ prop นะคะ แล้วก็กดปุ่มสุดท้ายค่ะ ปุ่มสุดท้าย แล้วก็เสกรถค่ะ แล้วเราก็ขึ้นไปนั่งนะคะ แล้วก็ลงมา จะพบว่ามีเงินอยู่ 20,000 ค่ะ วิธีนี้นะคะ จริงๆมีวิธีก็คือขับรถมาบนหลังคา แต่เป็นวิธีนี้คือง่ายแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ เราจะขึ้นรถแล้วนะคะ ขึ้นรถเลยค่ะ ไปค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ ก็อยู่แถวๆนี้นี่แหละค่ะ เพราะว่า เป็นสถานที่ในโรงเรียนนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราขออนุญาตขับไปบนต้นซากุระเลยนะคะ แล้วก็ ขับมาตรงนี้เลยนะคะ ตรง เหมือนจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ แต่ว่าเราอาจติด เราไปไม่ได้นะคะ เราขอถอยรถออกมาดีกว่าค่ะ มาตรงนี้ค่ะ เราขอไปจอดที่อื่นนะคะ จอดรถไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ เราจะจอดที่อื่นนี่แหละค่ะ เพราะว่าตรงนั้นน่ะไม่สามารถจอดได้นะคะ จอดไว้ตรงนี้ค่ะ เราจะ เดินไปก็ได้นะคะ เดินไปดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาเยอะแล้วนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวหาก่อนนะคะ ขออนุญาตหาก่อนค่ะ เดินมา ตรงนี้หรือเปล่านะ แผงโซลาร์เซลล์นะคะ แผงโซลาร์เซลล์จำได้ว่าอยู่แถวทางออกโรงเรียนนะคะ เป็นทางสีตรงนี้นะคะ ทางสีเทาค่ะ แล้วก็เป็น ตรงนี้นะคะ ไปทางนี้ค่ะ แล้วก็เดินมานะคะ เดี๋ยวเราเจอเองค่ะ เราจะขออนุญาตเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ใช้การแบบ อื่นนะคะ เราขอเดินไปดูก่อน เราไปดูเรื่อยๆนะคะ อยู่แถวๆกำแพงโรงเรียนตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราใช้แจ็คแพ็คมานะคะ <coughs> แล้วก็มีเมื่อกี้เราไปเอาเงินมาแล้วนะคะ ตรงนั้นเราไปเอามาแล้วนะคะเมื่อกี้ แล้วก็เราจะไปที่อื่นแล้วนะคะ เมื่อกี้เราไปเอามาแล้วนะคะ เราอาจจะเอามาเร็วเกินจน ผู้ชมไม่เห็นนะคะ เราจะไปแล้วนะคะ ขับตรงนี้ดีกว่าค่ะ จะขับรถมาทางนี้นะคะเขา ตอนนี้นะคะในเกมก็ถึงเวลาเรียนพละอยู่นะคะ เราก็ จะขับออกไปจากโรงเรียนนี้แล้วนะคะ โรงเรียนซากุระค่ะ เราจะไม่ขับไปที่ทางวิ่งลู่วิ่งของเขานะคะ เราจะขับมาทางนี้ดีกว่าค่ะ เราจะขับตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขากำลังวิ่งกันอยู่ค่ะ นี่ค่ะมีทางออกตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปแล้วนะคะ อยู่ถนนตรงนี้เลยค่ะ ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นอีกหลังนึงค่ะ เป็นบ้านของ ใครก็ไม่รู้นะคะ ไม่มีเจ้าของ แต่ก็แปลกนะคะ บ้านหลังนี้ไม่ใช่ของเรา แต่ว่าเราสามารถเข้าได้ค่ะ เนี่ยค่ะว่างๆเรามาทำละครสั้นบ้านนี้ก็ได้นะคะ นี่ครัวนะ ขออภัยค่ะ ผิดทางค่ะ ไม่ใช่ทางนี้นะคะ เป็นประตูสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ในห้องนอนของเขานะคะ อยู่บน เตียงค่ะ มีเงินอยู่บนเตียงนะคะ ได้ทั้งหมด 1,000 บาทค่ะ อาจจะออกไปแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่บ้านประกอบฉากนะคะ สามารถเข้าได้เลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อ เราจะขับรถไปนะคะ รถคันนี้ค่ะ ขับไปทางนี้นะคะ แล้วก็กำลังจะไปถึงแล้วค่ะ สีดำๆตรงนั้นนะคะ จะสังเกตนะคะว่าไม่มียากุซ่านะคะ เหตุผลเพราะเราปิดยากุซ่านะคะ เราปิดหลายๆอย่างเพื่อความสะดวกในการเข้าไปค่ะ ว้าว บาซูก้าสวยมากเลยนะคะ เวลาเราเดินผ่านตรงนี้ บาซูก้าจะติดขึ้นมาอัตโนมัติค่ะ เราจะขึ้นไปบนบันไดแล้วนะคะ เราไม่ได้มาบุกแก๊งยากุซ่า แต่ว่าเราปิดยากุซ่าเพื่อความที่เราจะเข้ามาได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่กลัวยากุซ่าค่ะ เราก็เลยใช้วิธีในการปิดแก๊งยากุซ่านะคะ เราจะได้เข้ามาได้อย่างสะดวกสบายค่ะ แต่ว่าเรายังไม่เจอนะคะว่าเงินน่าจะอยู่ในห้องนี้นะคะ เข้ามาในนี้ก้าวนี่นะคะ เราจะมาดูในนี้กัน นั่นนะคะ อยู่ตรงนั้นค่ะ ได้ทั้งหมด 3,000 บาทค่ะ น่าจะมีแค่นี้นะคะ เงินในแก๊งยากุซ่าน่าจะมีแค่ 3,000 บาทนะคะ อาวุธก็ดีนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เคยใช้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นสายอะไรในนี้เลยสักนิดนึงนะคะ เราจะไป น่าจะมีแค่นี้นะคะ น่าจะหมดแล้วค่ะ เราขออนุญาตมาทางนี้เลยนะคะ เราจะขับรถไปเลยนะคะ ทางนี้เองค่ะ ไปค่ะ เรามาผิดทางค่ะ เราต้องลงทางนี้นะคะ สถานที่ต่อไปค่ะ ตรงนี้เองค่ะ สี ก็คือท่อระบายน้ำนะคะ ท่อระบายน้ำค่ะ คือท่อระบายน้ำนี้นะคะ มันมี คือจริงๆมีผีโครงกระดูกอยู่นะคะ แต่ว่าเราทำการปิดผีโครงกระดูกไปเพื่อความสะดวกสบายเหมือนกับที่เราเข้าไปเก๊งยากุซ่านะคะ เราจะเข้าไปเอาเลยนะคะ ได้ทั้งหมด 2,000 บาทค่ะ เราจะเดินออกไปแล้วนะคะ เหตุผลที่ไม่มีผีโครงกระดูก2ตัวนะคะ ก็คือเราปิดแก๊งยากุซ่า ปิดตำรวจ ปิด แล้วก็เราปิดผีนะคะ ก็เลยจะไม่เจอผีในโครงกระดูกค่ะ เป็นเหตุผลแบบประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากสู้ค่ะ ไม่งั้นเราจะตายในเกมนี้นะคะ ไม่งั้นผีโครงกระดูกจะต่อยเรานะคะ เราก็เลยทำการปิดไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ เราจะไปสถานที่ต่อไปแล้วนะคะ ไปค่ะไป นี่นะคะ คือภารกิจในนี้ก็มีนะคะ ในเกมนี้คือเดินรอบนี้ เราก็จะ ถ้าเราเดินรอบ ท่อระบายน้ำนี้นะคะ เราก็จะสำเร็จภารกิจในการเดินรอบท่อระบายน้ำ ไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะคะ เราขอแซงรถสีเทาคันนี้ไปนะคะ ไปกันต่อจ้า เลี้ยวทางนี้นะคะ แล้วก็มาทางนี้ค่ะ ตรงนี้ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วเราจะไปทางไหนกันต่อดี อันนี้เราได้ปรับเวลาเป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ แบบก็ดีอยู่นะคะ วันที่ 2 แล้ว เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าเราจะขับรถไปไหน มาดูนะคะว่าเราจะไปไหนค่ะ เราไม่ได้กลับบ้านนะคะ เรายังไม่ได้กลับบ้าน แต่ว่าเราเข้ามาซอยบ้านเราเพราะว่าเราลืมสถานที่ใกล้ๆนะคะ ก็คือบ้านเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายค่ะ เป็นบ้านของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆนี้เองค่ะ อยู่ในห้องนอนค่ะ เป็นสถานที่ที่อยู่ที่นี่เองค่ะ แต่ว่าเราลืมนะคะ เป็นบ้านของเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย นี่นะคะ ลอยอยู่นะคะ 2,000 บาทค่ะ มีอีกห้องนึงก็มีนะคะ อีกห้องนึงนะคะ เป็นห้องนี้ค่ะ เราขออนุญาตซูมก่อนนะคะ ให้เห็นชัดเจนค่ะ เราจะได้เห็นเงินด้วยนะคะ นี่นะคะ เราจะมองก่อน นี่ค่ะ อยู่ที่กระเป๋าค่ะ เราจะออกไปเลยนะคะ ตอนนี้เราได้ปรับเป็นหิมะนะคะ ก็เลยมีสีขาวหิมะแบบนี้นะคะ ไปกันต่อค่ะ ขึ้นรถเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะไปที่อื่นแล้วนะคะ ที่นี่เองค่ะ โรงพยาบาลค่ะ อยู่ใต้เฮลิคอปเตอร์นะคะ ตรงที่ใต้ลานเฮลิคอปเตอร์ค่ะ เหมือนเราจะเห็นแล้วนะคะว่าเงินอยู่ตรงนั้นเองค่ะ เราจะเก็บแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะเก็บมาแล้วนะคะ เราได้ 2,000 บาทค่ะ เพื่อความเร็วนะคะ เราก็วาร์ปมาที่ ที่โบสถ์นะคะ โบสถ์คริสต์ค่ะ โบสถ์คริสต์อยู่ที่นั่งนะคะ อยู่ที่ที่นั่ง 2,000 บาทค่ะ เราขอวาร์ปไปเลยนะคะ ขออนุญาตวาร์ปนะคะ เดี๋ยววิดีโอจะยาว ต่อไปสนามเด็กเล่นนะคะ ที่สนามเด็กเล่นอยู่ในเขาวงกตนะคะ จริงๆเป็นสีเขียว แต่ว่าเราปรับให้เป็นหิมะก็เลยเป็นสีขาวนะคะ ต่อไปค่ะ มาที่นี่เลยค่ะ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในนี้จริงๆค่ะ อาจจะต้องเดินสุดเลยนะ อยู่ตรงนี้ค่ะ 1,000 บาทค่ะ เงินในนี้ก็ซ่อนอยู่เยอะนะคะ เราเอาแต่ที่เรารู้นะคะ ก็มีในสระว่ายน้ำโรงเรียนนะคะ ช่อง sarisa sakura ขอจบการหาเงินเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ